กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกม Naraka Bladepoint นะครับ ก็เปิด Open Beta กี่ชั่วโมงมาแล้ว <laughs> ไม่รู้นะ อาจจะเมื่อคืนก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเล่นโซโล่ครับ มาดูกันว่าผมจะไปรอดตลอดรอดฝั่งได้ถึงไหนนะ ก็เดี๋ยวถ้าตรงนี้มานานเดี๋ยวก็ skip ไปแล้วกันนะ โอเค โดดกันเป็นลิงเลยพวกนี้ แต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะ โอเค โอ้ยเกิดมาของทองเลยเว้ย โอ้โชคดีจริง โอเค ตัวที่ผมเล่นก็เป็นตัวโยโตเมะครับ
Material riches.
โอ้โห
How fortunate.
อ่าปืนใช้ได้แต่มีดไม่ค่อยชอบเลยเว้ย ขอสลับอาวุธแป๊บนึงนะ Attack Speed Attack Speed Melee Squad Ranger เอช พี โอเค อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใช้สมาธิเล่นกันนิดนึงนะ <laughs> เกิดตรงนี้ก็ไม่แย่ เอ่อ ขอโทษนะ มีกัตนะไหม อยากได้กัตนะ ลองซอส ไม่ได้ มีดดีกว่า เอ่อ มีแล้ว ไอ้ยะ ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้มีกระเป๋ารูน ซื้อ ซื้อไม่ได้
Material riches. How fortunate.
อ้ายดันได้ของใช้กับลองซอสมา แต่ก็ไม่ได้เก็บลองซอสมา อีหยังวะ อุ้ย ทอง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 
Material riches.
โอ้โห แม่งเป็นของที่เกลียดสุดๆเลย
How fortunate.
ดาบใหญ่ ไม่เอา ไม่ถนัด กัตนะ กัตนะ <laughs> ดาบกัตนะ ไม่มีเลยเลย ไม่น่ารอดแล้วดูจากทรงก็ไม่น่ารอดเลย อ่า ฮุก โอเค อ่า ไอ้นี่เก็บพอแล้ว อันนี้ Attack Speed โอ้ย โล่ง โล่ง โล่งเตียง แมปอยู่ตรงไหน ใกล้ๆกับ แมป
Go here.
มี quest อยู่นะ ก็ไว้ก่อนแล้วกัน แกร็บฮุก มีอยู่แค่หกชิ้นเองน้อยไป เอานี่ออก เอาที่เพิ่มเลือดออก แล้วก็เจอที่เพิ่มเลือด อีหยังวะ เฮ้ย สงสัยงานนี้คงจะไม่รอดละมั้ง ดูแล้วไม่น่าไปไกล
The shadow will shortly begin to spread.
ดวงมันหยาบเหลือเกิน อ่า เกาะ อันนี้ออกไป ดวงจะหยาบไปไหน มีด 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 everything เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเอง ตัวเองเริ่มจะ เอ้ย ไม่ได้ ได้ ได้ ได้อยู่ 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 ยังได้อยู่ ยัง ยังฟาร์มแถวนี้ได้อยู่
The shadow thickens.
อ่า เอช พี น้อยอยู่นะ เราต้องหา ตอนนี้คือหาอาวุธเมลีที่ค่อนข้างดี อ่า ของทองว่ะ
Sterling equipment devoid of curses or demons.
อ้าว มาแล้วของที่อยากได้เว้ย
A pleasant fluke.
อันอื่นก็ไม่สนแล้ว อันนี้เอามา นะ เกาะสอง โอเค เยี่ยม งาม ฮุก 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 ไม่มี ของ ทีนี้ก็ฟาร์ม
Material riches.
อ่า crossbow crossbow อันนี้เอาแทน
How fortunate.
Exit Speed แล้วกัน เพราะ combo กับ crossbow ได้ ที่เหลือก็ เอ่อ ตรงใกล้ๆ มีแค่ตรงนี้ใช่ ไหม
Go here.
ไปหมู่บ้านตรงนั้นเพื่อเก็บ อะไรวะ อ่า กระเป๋าอุปกรณ์ หุย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้ว อ๋อ ธนู รองโบ คือต้องขยายกระเป๋า เอ่อ ขยายกระเป๋าช่องเก็บของกับรูนนะ เราจะได้แข็งแกร่ง รูน อ่า แล้วก็ Black Upgrade นี่ลองซอสไม่ใช้ เสียงรอยตีน แถวนี้ หรือเปล่าหรือคิดเอง
My blade is ready to unsheath.
นั่นไงมาจริงด้วย ใจเย็น ใจเย็นเด้อ สันติ สันติวิธี อยู่กับสันติวิธีเด้อ <laughs> เออจริงดีกว่า ยังไม่แข็งแกร่งพอ อย่ามายุ่งกับผม ทางใครทางมัน คุณเข้าใกล้ผมวันนี้ผม ผม ผมเก็บคุณแน่นะ สู้นะเว้ย เฮ้ย เอาจริง
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
อ่ะ สู้ก็สู้วะ
Die, filth.
เอ่อ มีกระตังมาให้ผม โอเค มีส่วนเลือดไหม ไม่มี มีแต่ Attack Speed แล้วก็ยา ก็แทบไม่มีอะไรเท่าไหร่เลย ขอไปซื้อ เอ่อ ช่องใส่รูนก่อน เพิ่มเติม แล้วก็เสริม Attack Speed ไปอีก เสียดายเลือดน้อยไปหน่อย อ่า แกร็บฮุก ต้องใช้เยอะดีกว่า เอ้ย แล้วก็ไม่เอามา <laughs> แล้วก็ไม่มีด้วย เจริญละ
Behold, my weapon is reforged anew.
นายดันไม่เอามาดิ เฮ้ย เหลือสามสิบสองคน มาอีกใครอีกเนี่ย อย่านะ เออ ขอโทษครับคุณ โอ้โห โดนรัวๆเลย โอ้ แหลกแหลกแหลก <laughs> อ้า อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเกมแรกไปอย่างไว โอ้ หอกม่วงนี่นะ โอเค ยอมให้อยู่ ไป เดี๋ยวไปดูเกมสองกัน โอเค เกมที่สองนะ จะไปได้ถึงไหน แต่ว่าเกิด โอ้โห หยาบมากเลย พิสตอลว่ะ ปืนก่อนเลยอ่ะ Melee weapon หน่อยครับท่าน ไม่มีเลยเหรอ เกินไป อุ้ย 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 เบา
Take care.
โอ้โหโก คนไม่มีอาวุธจะสู้ยังไงครับท่าน โห จะสู้ยังไง โห แม่ จบจบ
I sell no lies.
อ้าไม่มีอาวุธ เกมที่สามแล้วกัน <laughs> อย่างเฟลเลย โอเค โหยเกิดตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ก็เกมที่สามครับ หลังจากเกมที่สองคือแตกอย่างไวเลย แม่งไม่มีอาวุธอย่างซวยเลย โอเค รอบนี้มีธนูมาแต่ กงเกาะไม่มี นะก็มีอาวุธวะ เกิดไกลบ้านไกลเมืองนะ กระพุกลองซอส ดีบ้างไม่รู้ เฮ้ย เขียวเขียว ขึ้นไปโดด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  เติมเลือดใหญ่
Material riches.
เกาะม่วง
How fortunate.
เกาะม่วงอีกแล้วเหรอ เกาะม่วงรู้สึกว่าทำไม่ค่อยไม่ค่อยให้โชคเท่าไหร่เลยวะ ทิ้งมีดไปแล้วกัน ตรงนู้นมีรูน เอ้ย หยก หยก โอเค เก็บของได้ โชคดีจริงวะ มันจะดีจริงป่าวะ มึงมาหลอกๆกันอะ เฮ้ย ทางเข้าทางไหน โอเค อ่า ที่ซ่อมอาวุธ เสริมหนึ่งอัน ที่ซ่อมเกาะ กับเลือด โอเค อันนี้มันทางวน เรา อุ้ย
Make for this region instantly.
อะไร
Foes are among us.
โห โอ้โห หอกมันโกงจริง โอ้โห โอ้โห หอกมันโกงจริง
Pray this.
Shortly begin to spread.
อ้ายแตกพ่ายอีกเกม มาอีกเกม <laughs> มันแตกไวจริงๆเลย ดวงโคตรหยาบเลยเรา จังหวะเราไม่ได้วะ อะไรวะนี่ โอ้รอบนี้มาเป็นหอกอะ ของแต่ละอย่าง เน้นสวยอย่างเดียว เน้นฝีมือไม่มีเลย ใช่ไหม เราแม่งฝีมือไม่มี โอ้ตรงนี้เริ่มเข้าในเมือง โอ้โห
Foes are among us.
โอ้ย มีดไวว่ะ โอ้ย
Why do they challenge me? It never ends well for them.
ดีนะเนี่ย โชคดีจริงๆเลย
Now it may perform its function again.
เปลี่ยนเป็นหอก <laughs> เออต้องเล่นสูตรเขาเรียกว่าไง สูตรหอกสูตร
I am restored. One day, perhaps, I will be mortal.
สูตรหอกกับสูตรกาตนะสลับกัน
Sterling equipment devoid of curses or demons.
เอาอีกแล้ว ม่วงอีกแล้วเหรอ
A pleasant flip.
วันนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย แม่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำพาซวยจริง
Material riches.
วูมูลลองซอสไม่ใช้
How fortunate.
มีลี เอาเลือดออก Attack Speed เอาเลือดออกอีก แหมมีคนอยู่ข้างบน ซึ่ง เป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะ
Foes are among us.
มีนินจาด้วย เอ้ย น้ำไปได้ไหมเนี่ย เขาเรียกว่ามีนินจาใช่ไหม ตีมึนว่ามองไม่เห็นแล้วกัน
Aiming for your grave was my worthiest challenge yet. Behold, my weapon is reforged anew.
โอเค
Do they challenge me? It never ends well.
เอ่อ ไปทันแล้ว
Now, lovely weapon,
เอ้ย ไม่ได้ เอ้ยเอ้ย มัน มันก็ยัง
instead of rust,
โอ้ โห
you shall bathe in blood.
โอ้โห โอ้ย เยอะ อย่าเยอะ
Now, lovely weapon,
โอเค รีโหลดแป๊บ
instead of rust, you shall bathe in blood.
เรารอ อะไร อะไร ตามสบายพี่ เชิญ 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 เอาเลย เต็มที่
I am restored. One day, perhaps,
เต็มที่เลยพี่ เต็มที่ เล
I will be mortal.
ย สู้เขา ใครชนะบอกผมด้วยเด้อ แน
Die,
่
filth. Why do they challenge me? It never ends well for them.
ก็ อืม แพนทอมสเตตสีม่วง ไม่ต้อง เกาะ เอช พี ไม่มี
Lovely,
The shadows
as if freshly hammered and
เหลือสองนาย
begin to spread.
wrought.
วงแคบจริง โอ้ย อะไรทองทอง เอ่อ มีปืนทองทองไหมอ่ะ นอกจากไอเนี่ย เดี๋ยว มีแต่อะไรทองทองที่ไม่ทองเลย ของทองปลอม โอ้โอ้เดี๋ยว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 พี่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  ไม่หยุดเลย
Not yet. Lovely, as if freshly hammered and wrought.
โอ้โห เกลียดดาบใหญ่จริง อ่า ได้ที่สาม บุญมีแค่นี้เหรอวะ
Going to win.
อ้าว ไอ้นั่นตายเหรอเนี่ย <laughs> แล้วไอ้นั่นตายยังไงวะ <laughs> โอเค ก็นี่ครับ สุดแล้ว ได้แค่นี้แหละ <laughs> สายงู <laughs> ก็หวังว่าคงจะสนุกกับคลิปนะครับ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับ Naraka นะ กับผม MidtionG นะ ได้ที่สอง โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เกือบชนะอยู่แล้ว ถ้าจังหวะไม่ได้จริงๆ โดนเขาเปิดก่อนนะนะ โอเค ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ